ข้อนี้สิบแปดหนูตอบเท่าไหร่โอ้โหแม่งฟังก์ชันซ้อนเยอะอะ
อืมตอบไม่ได้
<laughs> โอ้พี่หนูสามารถใช้อย่างนี้ได้ลูกเดี๋ยวพี่จะสอนนะการที่แม่งซ้อนฟังก์ชันกันเยอะอย่างนี้นะถ้าหนูเป็นหนูทำไงนั่งยัดแล้วยัดอีกยัดแล้วยัดอีกปะ
ใช่
หนูใช้แบบนี้นะจำนะถ้าแม่งซ้อนแล้วเยอะขี้เกียจทำนะมันมีวิธีแบบหนึ่งที่มันทำได้เว้ยสามารถเขาเรียกว่าทำคนละครึ่งทางขี้เกียจซ้อนหนูเปลี่ยนตรงนี้นะเป็น f inverse ก่อน สามารถใช้ได้ และจำเอาไปใช้นะมันจะมีอีกวิธีหนึ่งในการทำได้นะครับก็คือเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x ก่อนได้ไปเลยนะ ay บวก b ป่ะ ถูกไหมงั้นพี่จัดให้รูปแบบ y เท่ากับก่อน x ลบ b เท่ากับ ay ay เออ y เดียวได้เลย x ลบ b ส่วน a ป่ะ โดยที่ y ของพี่จิวคืออะไรนะ
อือฮึ
f inverse x
F inverse
อ่ะหลังจากนั้นแล้วไงต่อเดี๋ยวมาดูกันต่อเริ่มครับ พร้อมยัง
พร้อมนะครับ
สามารถใช้แบบนี้ได้อ่ะถ้าเราใช้อย่างนี้นะเพราะว่ารู้ว่าเนี่ยแม่งยัดกี่รอบโคตรเยอะเลยพี่ขอให้มัน balance กัน จะได้ช่วยง่าย คูณ f inverse เข้าไปข้างหน้าลูก เข้าไปข้างหน้า เวลาคูณตลอดเราสามารถคูณเข้าอย่างนี้ได้ปรากฏหักล้างหนึ่งตัว ตามทันปะ
อือฮึ
และพี่ก็คูณแม่งใหม่อีกรอบหนึ่ง คูณให้ f inverse ตลอดอีกทีหนึ่ง เพื่อทำการ balance กันให้มันจับจะได้จับรูปง่ายๆ f inverse ก่อน ตรงนี้เป็น f inverse แล้วก็ซ้อนกันอีกทีนึงนะอันนี้เป็น f inverse ของเลยนะสิบหกบวกสี่สิบห้า ตามทันปะ ส่วนฝั่งนี้แป๊บนึงนะพี่เหลือกี่ f นะ สาม f ปะ ทันไหม
ทันค่ะ
แต่พี่ก็ตัดเลยนะพี่ไม่ใส่วงเล็บนะพี่ขอตัดนี้เลยอ่ะตอนนี้ซ้ายสองขวาสองแล้วใช่ไหม balance ละขี้เกียจทำละพี่ขอแค่นี้ไม่ต้อง inverse ละ ทำจริงๆจังๆเลย มันจะช่วยประหยัดเวลาในการหนูลดลงไปได้ระดับหนึ่งเลยเพราะว่ามันทำคู่ขนานซ้ายขวากันเพราะฉะนั้น f inverse ได้ไปเลยนะ ax บวก b ป่ะ ถูกไหม และพี่ย้ำอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ได้ว่า a คูณได้เลยนะ ax บวก b อีกทีหนึ่งป่ะแล้วก็บวกต่อท้ายด้วย b ป่ะ ทัน
อือฮึ
ทันนะส่วน inverse มา วงเล็บก่อนเมื่อกี้เราได้ว่าอะไรนะเปลี่ยน x ทุกตัวไปเลยนะ สิบหก x บวกสี่สิบห้าใช่ไหมลบ b ส่วน a ทันปะ พอเราเปลี่ยนเอา x เข้าไปแทนแล้วก็ยัดใหม่อีกรอบหนึ่ง ก้อนนี้ทั้งก้อนแล้วไงตอนนะ ลบ b ส่วน a ตามทันปะ ทันไหม
ทันครับ
ของเพลงจบ ส่วนยาวๆเอา a ขึ้นไปคูณอีกทีหนึ่งก็ได้ แต่ว่าพี่กระจายก่อน a เปิดวงเล็บข้างหน้าเนาะแล้วเอาอันนี้อันนี้เอา a อ่ะแล้วพี่ขอกระจายเลย ตรงนี้นะ a กำลังสอง x บวก b เอ่อบวก ab ป่ะ แล้วก็แป๊บนึงนะ บวก ab แล้วก็บวก b แล้วก็คูณ a ข้างนอกอีกทีหนึ่งทันปะ
อือฮึ
อ่ะคราวนี้ พี่จิวได้ว่าอันนี้มันมี ab อยู่งั้น พี่อ่าเดี๋ยวพี่คูณกระจายทีหนึ่งก่อน หรือใครจะคูณอันนี้ก็ได้ a ส่วน a ทำส่วนเท่ากันก็ได้ รอครับ ได้ไหม เดี๋ยวรอเลย
อ๋อนี่เป็น ทันครับ
โอเค ถัดมาแล้วพิงค์ทำไงต่อจัดรูปต่อได้เลย ก็คูณไขว้เลยจัดรูปต่อได้เลย
A กำลังสาม A B
อ่ะเสร็จแล้วพี่จิวไล่ต่อนะ พี่ไล่ต่อคราวนี้เมื่อกี้ให้เวลาทำแล้ว สิ่งที่พี่ได้ออกมาก็คือ สิบหก x บวกห้าลบ b แล้วก็ลบ ab ป่ะส่วนด้วย a อีกทีหนึ่งป่ะ
อืม
และเดี๋ยวพี่เอา a ยังไม่กระจายก็ได้เดี๋ยวกระจายทีเดียวพร้อมกันเลย ได้เป็น a กำลังสองป่ะ a กำลังสอง x บวก ab บวก b ป่ะ
อือฮึ
เท่ากับก้อนนี้ทั้งก้อนก่อน โอเคเดี๋ยวนะทำไมมันมี x อยู่วะ อ๋อโจทย์ถามหาอะไรวะแป๊บนึงนะ อ๋อมันยังติด ax อยู่ใช่ปะแป๊บนึงนะมันมี ax กับ a บวก b โอเคอ่ะเดี๋ยวรอก่อน
สิบหก x บวกสี่ห้าหรือเปล่า ใช่ไหม
ผิดไปเยอะเลยเว้ยใช่พี่เขียนสี่ห้าตอนแรก และตอนนี้แม่งก็หายไปอ่ะเพิ่มเติม สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้าโอเคครับ หล่อครับ
ติดตัวรวมแล้วกัน
พี่คิดว่าเดี๋ยวน่าจะจัดรูปหลุดออกแล้วล่ะหรือจริงๆจะทำซ้อนไปเรื่อยๆก็ได้นะ คราวนี้พี่ได้ละเดี๋ยวพี่อาจจะใช้ อันนี้เรายังไม่ได้ย้ายข้างเลยเอ้ยแป๊บนึงนะเราย้ายข้างแค่บางส่วนถูกปะแป๊บนึงนะ เอ่อ มีอะไรเทียบสัมประสิทธิ์กันได้บ้างวะอ๋อหรือเราใช้วิธีการเทียบสัมประสิทธิ์ได้ โอเคงั้นแปลว่าพี่ได้ละ อันนี้เป็น a กำลัง สี่ x ป่ะบวกด้วยอะไรนะ a กำลัง สาม b ป่ะบวกด้วยอะไร a กำลัง สอง b ป่ะ
อืม
เท่ากับอะไรนะ สิบหกเอ่อสิบหกอะไรนะสิบหก x บวกสี่สิบห้าลบ b ลบ ab ป่ะ อ่ะงั้นแปลว่าพี่เอ้ยเอ่อพี่เทียบสัมประสิทธิ์ต่อได้ละ เดี๋ยวเรา x กับ x เทียบกันเพราะฉะนั้นพี่ใช้คำว่าวิธีเทียบสปส เดี๋ยวพี่โยงมาตรงนี้แล้วกันที่มันไม่พอละ ใกล้จบละ เทียบสปส เราเทียบกับ x กับ x ก่อน อันนี้ได้ไปเลยนะ สิบหก x ป่ะ เทียบสัมประสิทธิ์กับสัมประสิทธิ์ แสดงว่าพี่จิวได้ว่าอะไร a กำลังสี่เท่ากับสิบหก a เดียวได้เท่าไหร่
สิบหก
ผิด
เอ้ยสอง
มันคือ สองกำลังสี่หรือลบสองกำลังสี่ เพราะฉะนั้น a ได้บวกลบสอง เช็ค choice ก่อน a เขาพูดไหมว่าเป็นอะไร จำนวนจริง แสดงว่าได้ทั้งคู่ ต้องได้ทั้งคู่นะ ต้องมี a เป็นบวกลบสองก่อน
หนึ่ง หก
แต่แล้วเดี๋ยวพี่ไปเช็คต่อ ส่วน b ใช่ไหม ตัวเลข อันนี้คือการเทียบกับตัวเลขก็ได้ไปแล้วนะ a กำลังสาม b บวกด้วยแล้วนะ a กำลังสอง b ป่ะ เท่ากับ สี่สิบห้าลบ b ลบ ab โอเคครับ เดี๋ยวพี่จิวเขียนก่อนนะ สี่สิบห้าป่ะ ลบ b ลบ ab ป่ะ ทันไหม แล้วก็เนื่องจากว่ามันจัดรูปอะไรไม่ได้ก็เดี๋ยวเราย้ายข้างก่อนหรือดึงตัวร่วม พี่ดึง ab ได้ป่าวะ พี่จูขอลองงี้ก่อนนะโยนไอ้นี่มาก่อน เห็นแล้วแบบอยากจัดเหลือเกิน พี่ขอใช้เป็นวิธีนี้แล้วกันนะแป๊บนึงนะ เมื่อกี้เรารู้ เออเรารู้ A แล้วจริงๆมันแทนค่าลงไปได้เลย แต่ว่าถ้าพี่ดึงลบ b ออกได้ไปเลย หนึ่งบวก a ป่ะ ถูกไหม
ครับ
งั้นพี่อันนี้ก้อนนี้นะ พี่ก้อนนี้พี่ก็ใช้เหมือนกันนะ a กำลังสอง b ได้ไปเลยนะ a บวกหนึ่งป่ะ แล้วย้ายมา บวกด้วยเลยนะ b a บวกหนึ่งป่ะ เท่ากับสี่สิบห้าป่ะ
อือฮึ
อือฮึอ่ะ พี่จะเขียนอย่างนี้ก่อนนะ หลังจากนั้นแล้วไงต่อ เท่ากับสี่ห้านะ ดึงตัวร่วม a b กำลังสองบวกหนึ่งป่ะ เอ้ย บวก b ดิ ทันป่ะ เท่ากับอะไรนะ a บวกหนึ่งทันไหม เท่ากับสี่สิบห้า ดึงทันไหม
ค่ะทันค่ะ
อ่ะนะ คราวนี้หนูแทนเลข อาจจะไล่ก่อน แทน a เป็นสอง สอง สอง เป็นสี่ ถ้าเป็นสี่ได้เป็น ห้า b ตรงเนี้ย สามป่ะ สี่สิบห้า b เดียวได้เลยนะ สามป่ะ
นะ
อันนี้ก็ได้เป็น ห้า b เหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้ได้เป็น ถ้าเป็นลบสองใช่ไหม ได้เป็นลบหนึ่ง ตรงนี้ สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นได้เป็น เอ่อ เท่าไหร่อะ b เท่ากับลบเก้าป่ะ อ่าฮะ แสดงว่าพี่จะมีสองคำตอบ เดี๋ยวลองก่อน เขาถามว่า a บวก b ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปรอดู แปลว่าน่าจะมีทั้งสองคำตอบเลยมั้งที่รองรับป่ะไม่แน่ใจ
A เท่ากับลบสอง B
ถูกไหมได้ยัง
ได้นะครับ
โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นต่อพอตรงนี้เสร็จปุ๊บพี่พี่จิวได้แล้วนะคราวนี้เหลืออะไรบ้าง แล้วเราจะตอบยังไงบ้างนะ ตอบที่เป็นเอ่อไอตัวตัวโจทย์ของเราอ่ะพี่จิว คราวคราวนี้พอพี่ได้ละมีทั้งสองตัวเลยแล้วเขาถามว่าอะไรนะ a บวก b ใช่ไหมถ้าก้อนแรก a บวก b ได้อะไร ห้าป่ะ
ห้า
สามได้ห้าตอบได้ได้ก้อนหนึ่งอ่ะ
ลบสิบเอ็ด
ลบสองกับลบเก้า ได้ลบสิบเอ็ดก็มีสองคำตอบแสดงว่าพี่ตัดช้อยทิ้งก่อน คราวนี้รู้แล้วไม่ไม่หนึ่งก็สี่แหละ แต่แต่ปัญหาคือเดี๋ยวเราไปอ่านเงื่อนไขก่อนคิดว่ามันน่าจะมีตัวเดียวแค่ที่ใช้ได้เนาะ
ฟังก์ชันลด
ที่มันใช้ได้เนาะเขาบอกว่าอ่าเดี๋ยวไปลองดูก่อนนะเขาเขาบอกว่าเป็นฟังก์ชันลดอ้าว มีคีย์นี้นี่หว่าที่เมื่อกี้พี่ไม่อ่านคำว่าฟังก์ชันลดคือ
x เพิ่ม y ลด
มันลองแทนก่อน ลองดูก่อน แสดงว่าเดี๋ยวพี่มานั่งสมมติก่อน แสดงว่า f(x) ของพี่จิวได้ว่าอะไรบ้างนะถ้าเป็น f ลบนะ มันจะมีแทนค่าก่อนได้ไปเลยนะสองอ่าถ้าเป็นตัวเลขนะ สอง x บวก b ป่ะบวกสาม กับอะไรนะลบ สอง x อะไรนะ ลบเก้าป่ะ อันไหนฟังก์ชันลด ดูเป็นไหมวาดกราฟก็ได้
เอ่อ หน้า ต้องเอาเป็นลบ หน้า m m ต้องเป็นลบ
อ่าหน้า a ต้องเป็นลบถูกไหมอันนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชันเพิ่ม อันเนี้ยฟังก์ชันลดเพราะฉะนั้นอันเนี้ยตอบ เพราะฉะนั้นก็เลยตอบลบสอง ลบเก้าได้ลบสิบเอ็ดครับเออจบแค่นี้ครับไฮไลท์ก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จิวได้อันนี้ก็บอกเลยว่าอันนี้ฟังก์ชันเพิ่มอันนี้ฟังก์ชันลดสิ่งที่พี่ได้ออกมาก็คืออะไรนะมีเออแป๊บนึงนะพี่ใช้คำว่าแป๊บนึงนะเมื่อกี้มีฟังก์ชันเพิ่ม เดี๋ยวนะมีเพิ่มมีลดใช่ปะ เดี๋ยวนะมีเพิ่มมีฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดโอเคเพราะฉะนั้นหรือจะพอดกราฟก็ได้ อือฮึ โอเคเพราะฉะนั้น ในที่นี้ก็เลยตอบลบสิบเอ็ดโอเคครับเป็นโจทย์ที่โอเคใช้ได้เลย
โอเค